อะทุกคนอาจจะงงทำไมจู่ๆวันนี้พามาเล่นเกม Minecraft ปรากฏว่าวันนี้นะคะ เราไปเจอ map ใหม่นะคะ map นี้ชื่อว่า Plant versus Zombie ค่ะ Plant versus Zombie ในเวอร์ชัน Minecraft จะเป็นยังไง ลองไปดูกัน เข้ามาแล้วก็กดตรงนี้ Load World รอแป๊บนะจ๊ะ นี่ไง มันขึ้นว่า Minecraft Plants versus Zombie โอเค พอเราเข้ามาใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยวนะทำไมภาพมันดูแบบเวียนหัวจังเลย โคตรเวียนหัวเลยขอปรับแป๊บนึง เออ ดีขึ้น ดีขึ้นนิดนึง เรามาดูซิว่าเข้ามาแล้วมันมีอะไรให้ กระถางที่ขุด แล้วก็ lily pad หลังจากที่เราเอาของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูซิไปไหนได้บ้างอ่าเขาก็จะบอกนะคะว่า เอ้ย มี Plant สองด้วยเหรอ มี Plant versus Zombie สองด้วยเหรอ อะไรกันนี่ มีทั้งหนึ่ง มีทั้งสอง นี่หนึ่ง นี่สอง ตกกระจายทำไปได้ อ่ะ ไปไปเล่นกันเลย พอเข้ามาตรงนี้นะคะ มันก็จะมีหน้า main menu mini game map selection แต่ว่ามีปุ่มอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้คือปุ่มมินิเกม ส่วนนี้ตรงปุ่ม map selection โอ้โห ทุกคน พอเข้ามานะคะ เขามี map ให้เลือกเลยเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น map ที่เป็นหน้าหมู่บ้าน เอ้ยไม่ใช่หน้าบ้านนะคะ map สระว่ายน้ำ map อียิปต์ Dark Age Neon Mixtape Big Wave Beach เฮ้ย อยากดู Big Wave Big Wave Beach มันจะเป็นไง ไปดูกัน ฮึบ ฮึบ เอาอะไรว้าข้างหน้านี่ นี่ อันนี้คือจุดวางต้นไม้ใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็คือทะเล โอ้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 เดินยากด้วย เดินยากด้วย โอ้ มี lily pad วางไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่เกมนี้มันฮายังไงรู้ไหมทุกคน <laughs> มันฮาตรงที่เราปลูกเองนะคะ แล้วเราก็ต้องวางซอมบี้เอง นี่นะคะ มีเพลงด้วยนะ สามารถเปิดเพลงด้วย โอ้โห ได้ละ อารมณ์เริ่มได้ละ อารมณ์เริ่มได้ละ เดี๋ยว เดี๋ยว ฉันฉันจะเล่นยังไง เดี๋ยวฉันหาวิธีกันแป๊บนึงนะทุกคน สมมุติว่าเราเล่นเรียบร้อยแล้วใช่ปะแล้วเราอยากจะดูในมุมมองข้างบน มันมี side view ให้ดูด้วย กดปุ๊บ ขึ้นมาข้างบน นี่เราก็จะเห็นมุมนี้เลย กด เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง มือจะหายไป เดี๋ยวเราไปหาต้นไม้ก่อน ไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้ ถ้าไม่มีต้นไม้แล้วไม่มีซอมบี้นะทุกคนนะ แป๊บหนึ่งนะ เอาละค่ะ เรามาลองเล่นกันดูนะคะ และนี่ก็คือสนามแรกที่ทุกคนจะต้องเล่นกัน นี่คือสนามตอนกลางวันนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนได้ด้วย ดูนี่นะ ดูนี่นะ นี่ถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืน มันก็จะมืดลง ท้องฟ้าก็จะเป็นกลางคืน แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งไปตอนกลางวันก่อนเพิ่มตรงนี้นะคะ เป็นสนาม หลังบ้านใช่ไหมที่มีสระว่ายน้ำนี่ มันก็จะสว่างอย่างนี้ พอเป็นตอนกลางคืน มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เอ่อ เดี๋ยวนะ ไนท์พึบ นี่นี่คือสนามตอนกลางคืนยังไม่พอยังไม่พอตอนกลางคืนต้องมีอะไรตอนกลางคืนต้องมีหมอกทุกคนหมอกหมอก นี่ใส่หมอกเข้าไป เป็นยังไงสมจริงไหมสมจริงแล้วก็ยังไงอีกมันจะมีด่านด่านหนึ่งที่มันแบบมันมืดเลยทุกคนจำได้ไหมเออ จะเป็นด่านอะไร Thunderstorm เหรอ ใช่ปะ แป๊บหนึ่งนะหุย ของจริง ของจริงมีเสียงฝนด้วย แต่ว่ามันต้องมีแบบฟ้าฟ้าแลบแป๊บแป๊บอุ้ย อุ้ยมีว่ะมี มี มีมี นี่ต้องมีเสียงเสียงตอนกลางคืนหน่อยเสียงตอนกลางคืนหน่อย เสียงตอนกลางคืนหน่อย โอ้โหเหมือนมากแต่ว่าไม่เห็นแบบแลบแป๊บๆเลย นี่ ต้องกดตรงนี้เหรอแลบแป๊บๆต้องกดตรงนี้เหรอ ไม่ใช่แหละ อ่ะคล้ายๆค่ะคล้ายๆคล้ายๆกดปิดก่อนกดปิดก่อนแป๊บนึง กดปิดก่อนพอแล้วกดเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวหาต้นไม้ก่อนแป๊บหนึ่งดูแล้วยังงงๆเลยว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ยอ่ะลองเรียงดูนะคะอ่ะก่อนอื่นเนี่ยทานตะวันวางไว้ตรงนี้นะ อ้าวฉันกดตรงนั้นทำไมมาตรงนี้เนี่ย เอ้างงไหม เออ งงเดี๋ยว กดมัวแล้วนะ โอเค เป็นไงทุกคนเหมือนไหมเหมือนยัง อ่ะเดี๋ยวลองไปดูจากข้างบนก่อนว่าภาพมันเป็นยังไงแป๊บนึงนะ side view ดูแป๊บนึงนะ อ๋อเอ้ยอันนี้ก็เหมือนกับที่เราปลูกนะ <laughs> ต้นไม้มันจะเบี้ยวๆหน่อยๆนะทุกคนนะไม่เป็นไรนะ อ่ะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรา ใส่ซอมบี้กันเออเปิดเพลงก่อนเปิดเพลงก่อน นี่เปิดก่อนเปิดก่อน อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บนึงซอมบี้กำลังจะเกิดแล้วแป๊บนึงนะอ่ะเพลงจบแล้วซอมบี้ยังยังไม่โผล่มา โว้ โว้ ได้ได้ซอมบี้เฉยเดี๋ยว spawn ซอมบี้ได้ซอมบี้เฉยนี่ไงมีซอมบี้โผล่มาด้วยทุกคนดูดิแล้วก็อ่าซอมบี้นะคะพวกนี้มันก็ติดวอลนัทด้วย นี่ไงซอมบอสมันส่งไอ้ซอมบี้มาเรื่อยๆทุกคนทานตะวันทุกคนสังเกตทานตะวันมันก็จะให้ดวงอาทิตย์มาด้วยจริงๆนะเนี่ยเออเราลงไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะ ฮึบ ปิดเสียงดีกว่าปิดเสียงปิดเสียง เสียงดังเกิน โอเค ทุกคนนานเหมือนกันนะมันไม่ตายสักทีนะทุกคนเพราะว่ามันปล่อยซอมบี้มาตลอดนะคะเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วขี้เกียจรอเราจะใส่ พีใส่ต้นไม้ไปเยอะๆเลยทุกคน นี่โดนโดน damage ไปเต็มๆ Zomboss หันหน้ามาทางนี้แหละมาจัดการแล้วไม่ได้งั้นเราต้องไปปลูกทางนี้เราต้องไปปลูกทางนี้ มี plant food มาด้วยเหรอ มี plant food มาด้วยเหรอวางหนามให้ Zomboss เหยียบได้ไหม Zomboss เหยียบหนามหน่อย Zomboss เหยียบเหยียบหนามหน่อย มันไม่เหยียบอ่ะ โดนปะเฮ้ยโดนอยู่ โดน damage อยู่ มันมี plant food ด้วยทุกคนฉันสงสัยว่า plant food เนี่ยทำยังไง เอาไปใส่ได้ปะ สมมุติว่าเอาเอา plant food ใส่ตัวเนี้ย ได้ปะวะ ไม่เห็นจะได้เลย เฮ้ยได้ เออได้อยู่ เฮ้ยเหมือน นี่ใส่ plant food ใส่ plant food หนาม หนามใส่ไม่ได้ว่ะทุกคน ใส่ตัวเนี้ย chomper ใส่ไม่ได้อ่าในที่สุดนะคะเราก็จัดการ Zomboss ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ฮ่าดีเหมือนกันนะเออลองไปดูด่านหลังคาไหมยังไม่ได้พาไปดูเลยด่านหลังคา ด่านหลังคาข้างบนเป็นยังไง ปึ๊บ อะข้างบนเป็นอย่างนี้เหรอแถมมีตรงนี้ด้วยงั้นเรา ปลูกต้นไม้ก่อนละกันเราก็ต้องปลูกต้นไม้ใส่ตรงนี้ใช่ปะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ขึ้นกระถางวะ เอาทำไมไม่ขึ้นกระถางอะ มันต้องปลูกในกระถางไม่ใช่เหรอทุกคนมี Lightning Lead ด้วยทุกคน สาย Lightning Lead สายจีก็มีเราเพิ่งสังเกตนะคะตรงนี้มีโปโกะปาร์ตี้ด้วยนะคะงั้นเรามาตั้งต้นไม้กันก่อน เอ้ยเฮ้ยตัวนี้โคตรเหมือน Lightning Lead โคตรเหมือน อ่ะเดี๋ยวตั้งก่อนแป๊บนึงนะทุกคนนะทุกคนเดี๋ยวจะปลูก Lightning Lead ให้เต็มเลยนะ เออมันปลูกบนกระถางไม่ได้ไม่รู้ทำไมเอาละค่ะเราปลูกต้นไม้เต็มแล้วนะคะมาลองดูกันว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดไอ้โปโกปาร์ตี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เลยปึ๊บ ได้ไง ได้ไงมันมาแล้ว โปโกปาร์ตี้มาแล้ว Lightning Lead ไม่มีช็อตเลยเหรอ ไม่เห็น Lightning Lead มันทำอะไรเลยเออมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยทุกคนแล้วมาเกิดบนกระถางด้วยนะ เออ หมดยัง เอาหมดแล้วเหรออ๋อเป็นรอบๆไป เฮ้ยมี plant food ด้วยทุกคน เอ๊ะ อ้าวฉันเพิ่งทักไปว่าหมดแล้วเดี๋ยวนะถ้าเกิดใส่ plant food ล่ะใส่ plant food กับ Lightning Lead ล่ะแป๊บนึงนะใส่ plant food กับ Lightning Lead จะเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะทุกคนไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะทุกคน Lightning Lead ไม่ได้ช่วยอะไรเลยทุกคนอ่ะพอแล้วเรามาลอง Zomboss บนหลังคากันเดี๋ยวรออันนี้คายเสร็จก่อนรอบนี้หมดแล้วนะเพราะเมื่อกี้ไปกดหยุดแล้วนะ เอออ่ะไปเดี๋ยวเราไปดู Zomboss กันค่ะ มันจะมี Zomboss ตรงนี้ Zomboss ตอนตอนกลางคืนมะถ้าตอนกลางคืนใช่ปะเดี๋ยวแป๊บนึงต้องปิดต้องปิดเดี๋ยวฉันต้องลงไปปิดให้เป็นตอนกลางคืนปกติ Zomboss มาตอนกลางคืนปิดเสร็จแล้วก็ขึ้นไปบนหลังคานี่มันจะเป็นกลายกลายเป็นตอนกลางคืนแล้วทุกคนแล้วก็กด Zomboss ค่ะ โอ้เสียงมา เสียงได้ ทุกคนเสียงได้ Lightning Lead ไม่ทำอะไรเลย มันคนละภาคกันใช่ไหม <laughs> มันเลยทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวลองใส่ระเบิดใส่ระเบิดใส่ระเบิด เฮ้ยระเบิดอยู่ไหนวะ ระเบิด ระเบิด ไม่เห็นระเบิดเลย ระเบิดสิลูก ทำไมมันไม่ระเบิดวะ หรือใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ ระเบิดระเบิด อ่ะระเบิดถ้าอยู่ใกล้ๆซอมบี้มันจะระเบิดเว้ย ระเบิดใหม่กดกดใหม่ ฮึบ ตูมมันมันก็ระเบิดนะแต่ damage มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ดูข้างบนเลือดใกล้หมดแล้วทุกคนอีกนิดนึงอีกนิดนึง ในที่สุด ซอมบอทก็ตายว้าวโคตรเทพเลยแบบนี้คนสร้างโคตรดีนะคะแถมมีของภาคสองด้วยนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าจะไปให้ดูจริงๆนะ map โคตรเยอะเลยทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะแบบนี้นะคะสนุกไหมถ้าเกิดชอบนะคะเดี๋ยวจะทิ้ง Link ไว้ข้างล่างนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย